การชุมนุมเรียกร้องนะคะก็ถือเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยค่ะแต่ว่าต้องอยู่บนพื้นฐานของกฎหมายและไม่ละเมิดต่อผู้อื่นนะคะแต่ว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานี้แนวทางการเคลื่อนไหวมักมีการนำธงชาติไทยมาเป็นสัญลักษณ์ค่ะแล้วก็โจมตีผู้ที่คิดต่างว่าไม่รักชาติติดตามรายงานของคุณสรทันเหมพิพัฒน์ค่ะ
การเคลื่อนไหวทางการเมืองในรูปแบบข้างถนนเป็นสิ่งที่ธรรมดาไปแล้วในประเทศไทยที่แต่ละกลุ่มก็พยายามในการใช้หลักความเป็นประชาธิปไตยเรียกร้องในสิ่งที่ต้องการ หากย้อนไปในช่วงก่อนความวุ่นวายทางการเมือง การเรียกร้องของประชาชนที่มีต่อรัฐบาล มักเป็นในเรื่องของปัญหาการทำมาหากิน สวัสดิการความเป็นอยู่หรือนโยบายที่แต่ละพรรคการเมืองเคยหาเสียงไว้ ซึ่งข้อเรียกร้องนั้นก็มีทั้งได้รับการตอบรับและไม่ได้รับความสนใจ แต่ปัจจุบันการเคลื่อนไหวทางการเมืองเริ่มกลายพันธุ์และมักมีความรุนแรงมากขึ้น สังเกตได้จากช่วงก่อนการรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่มีกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยออกมาเคลื่อนไหวขับไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งด้วยวาทกรรมสังคมโดยแคมเปญสำคัญก็คือการกู้ชาติและการนำธงชาติมาเป็นสัญลักษณ์ในการต่อสู้เรียกร้อง ทั้งที่ขณะนั้นประเทศไทยต่างก็ได้รับการยอมรับจากนานาชาติในด้านเศรษฐกิจ แม้การรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จะสามารถโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งได้สำเร็จ แต่พรรคการเมืองที่ยึดถือประชาธิปไตยตลอดมา ก็กลับมาชนะใจคนส่วนใหญ่ของประเทศได้อีก แต่กลุ่มพันธมิตรก็ยังไม่ยอมรับกติกาประชาธิปไตย ได้ออกมาเคลื่อนไหวกดดันรัฐบาลโดยวาทกรรมซ้ำซากควบคู่กับสัญลักษณ์ธงชาติ แม้ปัจจุบันพรรคเพื่อไทยที่สืบทอดเจตนารมณ์จากพรรคไทยรักไทยจะสามารถดำเนินนโยบายเพื่อประชาชนมากมายก็ตาม การเคลื่อนไหวทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคฝ่ายตรงข้ามและกลุ่มที่ไม่ต้องการรัฐบาลเสียงประชาชนส่วนใหญ่ก็เคลื่อนไหวกดดันขับไล่อย่างต่อเนื่องและมีการใช้ธงชาติมาเป็นสัญลักษณ์ในการเคลื่อนไหวเช่นเคย ด้วยเหตุนี้การเคลื่อนไหวทางการเมืองข้างถนนตั้งแต่ช่วงก่อนการรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบัน กลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลจากการเลือกตั้งได้ใช้ธงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์เรื่อยมา และเป็นการตอบโต้ผู้ที่คิดต่างอย่างชัดเจนว่าไม่รักชาติ ซึ่งก็มีกลุ่มพลังเงียบที่ไม่ได้สนใจการเมืองเท่าไหร่นัก เริ่มตั้งคำถามถึงความเหมาะสมในการนำธงชาติไทยที่เป็นของคนไทยทุกคน มาใช้ตอบโต้ทางการเมืองของผู้ที่คิดต่างหรือไม่ ใครไม่ถือธงชาติขับไล่รัฐบาลเป็นคนไม่รักชาติหรือไม่ สิ่งเหล่านี้อาจไม่ใช่ลักษณะของความรักชาติ แต่อาจเรียกได้ว่าเป็นความคลั่งชาติมากกว่า หากกลุ่มที่เคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งยังคงไร้เหตุผลในกติกาประชาธิปไตยและนำธงชาติมาเป็นสัญลักษณ์เคลื่อนไหวทางการเมืองไม่รู้จบ สัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นคนไทยก็จะใช้ได้เพียงแค่บางกลุ่มเท่านั้น หากใครคิดแตกต่างก็จะถูกความคลั่งชาติของคนบางกลุ่มกล่าวหาว่าไม่รักชาติทันที หวังเป็นอย่างยิ่งที่คนไทยทุกคนที่รักชาติอย่างมีสติ จะเป็นจุดชี้ทางให้กับสังคมและการเคลื่อนไหวของม็อบประชาธิปัตย์ในขณะนี้ได้รับรู้ว่าสัญลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติเป็นจุดศูนย์รวมของคนไทย ไม่ควรเอามาใช้เพื่อหวังผลเฉพาะกลุ่ม เฉกเช่นนี้อีก สรทันเหมพิพัฒน์ ทีมข่าว DNN รายงาน